สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Justice Channel นะครับวันนี้คุณก็อยู่กับผมในเกม Mask Rider Super Climax Hero Part ที่ 2 กันอีกแล้วนะครับวันนี้เนี่ยผมจะสวมบทบาทเป็นนักรบเด่น เป็นฮีโร่ชื่อคูกะนะครับ Mask Rider คูกะนั่นเองนะครับผมตัวหลักที่ผมชอบมากนะครับคือติ่งคูกะเนี่ยก็คือหนึ่งในนั้นก็เป็นผมนะ วันนี้เราจะมาเล่นการในโหมด arcade กันอีกแล้วนะครับผมสุ่มไรเดอร์กระทืบไปทีละตัวทีละตัวเลยนะว่าคูกะของเราเนี่ยไม่ได้กากนะเก่งสัสๆเลยนะ คูกะในเกมเนี่ยเมื่อกูได้เล่นเป็นคูกะเนี่ย บอกเลยว่าคูกะเนี่ย มันเสียหน้ากว่าเดิม <laughs> คูกะเขามีจิตใจที่ดีงามเว้ยพอกูเอามาจับปุ๊บแม่งจิตใจกลายเป็นจิตใจด้านชั่วทันที กูกลายเป็นคูกะที่มีจิตใจอันดำมืดไปนี่แหละคือผู้ที่นำมาซึ่งความมืดมิดอย่างแท้จริง นี่มันยาแค่นี้เหรอวะ โทโดโรกิคุง โชโต โทโดโรกิโชโต แปลงร่างเป็น นักรบความมืดมิดที่แท้จริง อยากจะใช้ท่าไม่ตายจังเลย ขอต่อยหน่อยแล้วกันนะแล้วก็ปล่อยไฟบรรลัยกันออกไปนะโอ้โหไม่เกรียม พลังไฟที่เป็นพลังไฟที่ร้อนถึง 1,200 องศาเลยนะ โอ้โหมีน้ำยาแค่นี้เลยวะกากจังวะโอ้โห ขนาดไม่ได้ใช้ไม่ตายนะเนี่ยยังตายไวขนาดนี้เลยนะโทโรกิคุงนะ โอ้โห2 1 ตัวบี พึ่ง ตัวต่อหรือพึ่งวะ เขาบอกว่า The Mask Rider The Bee เนี่ย ตอนเวลาแปลงเป็นร่าง Mask Form เนี่ยมันจะเป็นผึ้งใช่ไหมแต่พอเวลา Cast Off เนี่ยมันจะกลายเป็นตัวต่อเว้ย ไม่ เอาละ เรียกเพื่อนมึงมาก็โดนกระทืบไทเกอร์อยากเป็นวีรบุรุษมากงั้นเหรอฮะ มาเป็นต่อหน้ากูนี่ มา บอดโง่เอ้ย มาเจอกับไรเดอร์คุกะคนนี้นะไม่มีใครรอดไปได้หรอกนะเพราะฉันคือผู้นำมาซึ่งความมืดมิดโอ๊ยโอ๊ย ฉันคือผู้ที่นำมาซึ่งความมืดมิดอย่างแท้จริงยังไงล่ะ ไม่ไปซะไอ้เวน ฮ่าฮ่า ซีโรลาต่อฉันซะเถอะนะ ยังไงนายก็สู้ฉันไม่ได้หรอก นี่ ฮ่าฮ่าฮ่าการกระทืบไรเดอร์คนอื่นเนี่ยมันสนุกจริงๆโอ้นักรบโบราณเจอกับราชาแวมไพร์ เป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดแน่ๆเลยนะ มาสิว่าจะเก่งสักแค่ไหนกันเชียววะ สำหรับไรเดอร์คนนี้นะ มาสไรเดอร์คิบะ ราชาแวมไพร์ แต่คิดว่ายังไงก็สู้เราไม่ได้อยู่แล้วแล้วนะเราเป็นผู้นำมาซึ่งความมืดมิดอย่างแท้จริงนะ แวมไพร์จะมาสู้กับปีศาจได้ยังไงวะฮะจะมาสู้กับซาตานได้ไงปีศาจซาตาน ที่จะมาสู้กับผู้ที่ได้รับพลังความมืดจากพระเจ้าอย่างนั้นเลย มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเลยเว้ยมันคนละชั้นกันเลย นี่ เปิดด้วยร่าง ultimate เลยเป็นไงล่ะ มันอ่อนแอจริงๆเลยนะเจ้าพวก แฟนไกอาเนี่ยลูกหลานแฟนไกอาเนี่ยโคตรอ่อนแอเลย ฮ่าฮ่ายังไงก็แพ้ คูกะคนนี้อยู่ดีนั่นแหละนะ โอ้มันเรียกไคเซอร์โดรันมายิงช่วยแล้วไงวะ นี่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  ไม่เกรียมซะไม่เกรียมซะ เดี๋ยวเจอ ultimate kick ถ้าไม่ตายที่สามารถทำลายล้างโลกได้ แต่ในเกมเนี่ยคือ ทำไมมันให้เห็นแค่นี้วะ แต่ในทางข้อมูลทาง official ที่เขาบอกนะครับมันคือท่าไม่ตายที่สามารถทำลายล้างดวงดาวได้ดวงหนึ่งเลยนะ คือ โหดร้ายมาก ริวงะ ไม่เห็นจะเก่งเลยนี่หว่า ฉันคือผู้นำมาซึ่งความมืดมิดเลยนะไรเดอร์ในโลกกระจกอย่างแกเนี่ย มันกระจอก พลังแห่งความมืดมันชนะทุกสิ่งอยู่แล้วเว้ย มันต้องอัพพลังแล้วโอ๊ย ได้ทีเผลอ นี่ นี่ ต้องโดนกระทืบแล้วมึงโอ๊ย อยากลองปะทะไม่ตายวะ มาดิ มันเจอกับผู้ที่มีพลังความมืดมิดอย่างแท้จริง จะเป็นยังไงกันเชียว <laughs> บอกไว้ก่อนนะวันนี้เกมนี้เอาชนะผมไม่ได้หรอกนะเพราะว่าผมมีสูตรโกงยังไงล่ะ ถ้ากีตาร์พลังกับฉันนะฝันไปเถอะ โดนตึงโดนตึง ก็ไปมัดเพิงใส่ ระเบิดตายไปโกโก้ครัน เรียบร้อย ฮ่าฮ่าฮ่า เล่นเป็นโจ๊กเลยเว้ย มาสไรเดอร์เอ็กเซล ไรเดอร์แห่งเมืองฟูโตะอย่างนั้นเหรอขอดูฝีมือหน่อยซิว่าเก่งแค่ไหนเนี่ย เส้นชัยของแกคือความสิ้นหวังยังไงล่ะ คำพูดฉันขอยกให้แกก็แล้วกันนะเอ็กเซล ฉันไม่เคยสิ้นหวังทั้งนั้นนะ เพราะฉันก็สิ้นหวังมาตั้งแต่ฉันได้เข็มขัดนี้แล้วนะ รู้จักเปล่าพลังของปีศาจ ผู้ที่มีพลังของปีศาจแห่งความมืด ผู้ที่มีพลังของพระเจ้าแห่งความมืดมิด ฉันคือผู้ที่นำมาซึ่งความมืดมิดอย่างแท้จริงยังไงล่ะ รับส้นตีนไปซะ ขอจัดสักหน่อยเถอะนะ โอ้ มันไม่เก่งเลยเว้ย พลังแค่นั้นอ่ะโอ้ย อะไรกันวะโอ้เปิด ulti ฮ่า ulti ว่าวเสร็จกูละมึง นี่นะ เปิดผนึก ultimate form มึงเสร็จแน่มึงเมื่อกูแปลงร่างเป็นร่างนี้คือมึงตายแล้วเว้ยโอ้ย โอ้ย มึงทำให้ปีศาจคนนี้โกรธแล้ว ทำให้ปีศาจผู้นี้โกรธแล้วจริงจังนะ มึงทำให้ปีศาจผู้นี้โกรธซะแล้วนะ มึงโดนเผาทั้งเป็นแน่ ตาย อย่าให้กูแปลงเป็นร่างนี้เชียวนะถ้ากูแปลงเป็นร่างนี้คือพวกมึงตายหมดเลยนะ พลังของปีศาจ เจอกับมาสค์ไรเดอร์ไซก้าวะ โอ้โห มาแก้แค้นให้น้องมึงอย่างนั้นเหรอ ขอดูฝีมือหน่อยเถอะนะ ไม่เห็นเก่งเลยนี่หว่าโอ้ย กูโคตรชอบด่ามึงเลย แต่กูอ่อนให้เว้ย กูไม่ใช้ร่างดราก้อนหรือไททันมาสู้กับมึงเลย เพราะกูมีร่าง ultimate อยู่แล้วเว้ยร่างที่แข็งแกร่งกว่าร่างนั้นเป็นร้อยๆเท่าเลย เดี๋ยวกูจะแปลงให้ดู เมื่อฉันได้อาบแสงจันทร์และความมืดมิดฉันจะกลายเป็นมาสค์ไรเดอร์ที่แข็งแกร่งที่สุด ultimate form ไงล่ะ ขอบใจที่แกสร้างดวงจันทร์ให้กับฉันนะ เละเป็นขี้ ตายแล้วล่ะมึง กูเปิด ulti แล้ว เละเป็นขี้ พลังความมืดอันแท้จริงกลับมาแล้วเว้ยตูม เละเป็นขี้ นี่แหละครับคือพลังความมืดที่แท้จริงนะ เจอบ้องอวกาศโฟเซ่ว่ะ ไม่กดดูแล้วข้ามเลย นี่จับตัวยากนักเหรออย่าทำเป็นซ่านะ คุณได้ข่าวว่าเป็นไรเดอร์ที่นักเลงเหรอใจเกเรเหรอคุมโรงเรียนเลยเหรอฮะ โอ้โหไรเดอร์ที่คุมโรงเรียนได้ คิดว่ามีเข็มขัดแล้วเก่งนะฮะ เฮ้ย ฉันขอแปลเป็น ultimate form หน่อยเถอะนะ อย่าคิดว่าฉันน่ะจะแพ้คนอย่างแกนะโฟซี่ ฉันคือไรเดอร์ความมืดที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วตอนนี้ พอเปิด ulti หน่อยเถอะนะ เจ้าน่ะได้ตายไปแล้วอนาคิน เจอลูกถีบ ultimate kick หน่อย ถ้าเป็นในทาง official เขาบอกโลกแตกเลย ระเบิดไปซะ โอ้ย สะใจจริงๆ เรียบร้อย เป็นไง KO เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่องของ Justice Channel ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับกดติดตามให้ด้วยนะครับผม